ในยุคนั้นคือยุคของพระศรีอริยเมตไตรย คนจะไม่มีคนพิการ ทางร่างกายและพิกลทางจิตใจแม้สักคนเดียว แต่นั้นคนหูหนวกตาบอดง่อยเปลี่ยเสียขา ใบปากปัญญาอ่อนจะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่น้อย เพราะทุกคนล้วนดูดีสมส่วนสง่างาม ดูเจริญตาพาเจริญใจเป็นอย่างยิ่ง นี่เนาะ โอ้ คือพวกที่ มีวิบากกรรม อะไรต่างๆเนี่ย จะไม่ค่อยไปเกิดในยุคนี้ จะมีแต่ผู้มีบุญที่สั่งสมกันมายาวนานไปเกิด นี่ไง โอ้ล้วนแต่สวยงามทั้งสิ้นเลย อีกทั้งคนและสัตว์ต่างๆที่เกิดในยุคนั้น จะพูดจาภาษาเดียวกัน
โอ้
คือสัตว์สามารถพูดภาษามนุษย์ได้
โอ้
มีเมตตาจิตต่อกัน ไม่คิดทำร้ายกัน
โอ้
และจะตั้งมั่นอยู่แต่ในสุจริตธรรม เพราะมนุษย์ทุกคนรวมถึงสัตว์ทุกตัวที่เกิดในยุคนั้นจะมีศีลห้าเป็นปกติ
โอ้
ไม่เบียดเบียนกันไม่ทำร้ายกัน
โอ้
แต่ยังมีวิบากกรรมที่ยังต้องเป็นสัตว์อยู่
โอ้
นี่นะจ๊ะ ก็คงจะคุยกันโอ้นี่ อีกไม่นานเท่าไหร่ก็พ้นแล้วแหละ อย่างนี้นะ ต้องเออพยายามรักษาศีลห้านะ นี่นะ เออวันแล้วนกกำลังหัวขาวบอกจ้าเออ จะรักษา อย่างนี้นะ เออ นี่ แล้วก็ก็จะคุยกัน อย่างนี้ไง แต่ถ้าพวกสัตว์จะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันเช่นกากับนกเขา แมวกับหนู งูกับพังพร พอไปเกิดยุคนี้ทั้งสองฝ่ายจะกลายเป็นมิตรกัน
โอ้
นี่จ้ะ
โอ้
ถึงก็เจอกับเฮลโลเอออย่างนี้เนาะ <laughs> โอ้ทักทายกันเนอะ
ครับ
นี่
ครับ
ความอัศจรรย์ลำดับที่สองได้แก่เรื่องสุขอนามัย มนุษย์ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้น จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไร้ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอันตรายร้ายแรงมาเบียดเบียน
โอ้
หกวัดวันสองพันเก้าหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ หมดสิทธิ์ นี่เนาะ
ครับ
ดังนั้นโรงพยาบาลหรือโครงการต่างๆที่จัดตั้งขึ้น เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นในยุคปัจจุบัน ก็จะหมดความจำเป็นไปเลย ที่เป็นแบบนี้แบบนี้ก็เพราะว่า ด้วยบุญญาบารมีของผู้คนในยุคนั้นที่ได้สั่งสมมายาวนานนั่นเอง นี่เนาะ นี่ เพราะฉะนั้นทุกคนจะแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ดีไหม แต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่ามนุษย์ในยุคนั้นจะไม่มีโรคมาเบียดเบียนเอาซะเลยดูเหมือนจะขัดแย้งกันนะ แต่ไม่แย้ง เพราะในความเป็นจริงแล้วก็ยังมี โรคที่มาเบียดเบียนผู้คนในยุคนั้นได้อยู่เหมือนกัน นิดหน่อย คือมีเพียงแค่สามโรค มีสามประเภทเท่านั้น โรคประเภทที่หนึ่งคือโรคหิว หิวอาหารนะ ชิคัจฉาประมาโลคา ความหิวเป็นโรค อย่างยิ่งอย่างหนึ่งทีเดียวนะ ไม่ใช่ไปลองหิวดู นี่เนาะ นี่ไง ทำไมต้องใส่บาตรทุกวัน
เพราะพระฉันทุกวัน
ถูกต้องจ้ะพระเป็นโรคหิว นี่เนาะ เออ นี่ไง สำหรับโรคหิวอาหารนั้น ถือเป็นโรคประจำขันธ์ห้าของมนุษย์ทุกคนเนี่ย จำร่างกายมันต้องเติมพลังงานเนี่ย นี่เนาะ แต่นั้นไม่ว่าจะเกิดมายุคใดสมัยใดมนุษย์ก็ต้องเป็นโรคหิวนี้ด้วยกันทุกคนแหละ นี่เนาะ อืม ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคชนิดนี้ แต่นี่ก็เป็นเพราะกายหยาบต้องการอาหารนั่นเอง ต้องการพลังงาน เวลาที่เราลืมรับประทานอาหารนี่นะ โอ้ นี่นะ เมื่อนั้นโรคหิวอาหารก็จะกำเริบ และแสดงการออกมาให้เห็นเช่น อาการท้องร้องดังจอกอืมจอก นะอุทธรแล้วเนาะ เออจอกจอกนั่นนะ <laughs> โรคประเภทที่สอง คือโรคที่เกิดจากความเมาอาหาร นี่เนาะ เนื่องจากว่าอาหารในยุคนั้นเนี่ยอร่อยอร่อย มอแดนอร่อย นี่เนาะ อร่อยกว่าอร่อยทั้งสิ้นนี่นะ ก็เลยรับประทานอาหารมากจนเกินไปนี่เนะไม่ไม่รู้จักบรรยะบรรยัง เวลาที่เรารับประทานมากจนเกินไปคือยุ้งมันจุได้หน่อยก็ใส่ไปเลย นี่เนาะ ไปยุ้งเนาะ เวลาที่เรารับประทานมากจนเกินไปเมื่อนั้นโรคที่เกิดจากความเมาอาหาร ก็จะแสดงอาการออกมาให้เห็นเช่น ร่างกายจะรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายเนื้อสบายตัวเป็นต้น เออ นี่นะ นี่ อึดอัด พอเราอัดเข้าไปเยอะเลยไง นี่เนาะ เราอาหารในยุคนั้นเนี่ยอร่อยอร่อยมากเลยนี่นะ อะไรก็อร่อย แต่ถ้าเมื่อใครรับประทานอาหารเข้าไปแล้วจึงเกิดอาการติดใจเนี่ย และยากที่จะห้ามใจได้ โอ้นี่นะ สุดจะห้ามใจเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ภาวะเมาอาหารจึงเกิดขึ้น เออ เกิดขึ้น นอกจากโรคหิวอาหารและโรคเมาอาหารแล้ว ยังมีอีกหนึ่งโรคที่จะมาเบียดเบียนผู้คนในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ส่วนจะเป็นโรคอะไรนั้นอืมเราคงจะต้องติดตามกันตอนต่อไป
เด็กน้อยจะมีสติปัญญาคล้ายผู้ใหญ่ ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ใครใคร
ผู้ใหญ่จะมีใจใส ไรเดียงสา ไม่มีวัยแก่ชรา เมื่อถึงคราหมดอายุขัยร่างกายจะหายไปในทันที
ทุกคนในโลกจิตผ่องใสด้วยศีลธรรม
จะมีอา ริยธรรมที่ยิ่งใหญ่
เจริญทั้งกายและใจ มีความรู้เรื่องราวภายในของตัวเอง
สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ ไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีตำรวจทหารบ้านเรือนจะสวยงามตระการ พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะมีรสโอชา
ยุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
ร่างกายจะสวยงามสง่า คล้ายชาวสวรรค์
จะร่ำรวยสวยฉลาดใกล้เคียงกัน
ไม่มีการแบ่งชนชั้นมีความเป็นธรรมในสังคม ประชาคมทั้งโลกจะมีภาษา วัฒนธรรมเป็นหนึ่งเดียว
พระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร รักมันกลมเกลียว เป็นครอบครัวสมานฉันท์ ดุจเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นรื่นรม
ไม่มี มลภาวะ ดินอากาศฟ้าแจ่มใส
ทั้งสองฤดูเป็นฤดู สบายเหมาะแก่การหยุดใจเรียนรู้ ประพฤติธรรม
ยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเท่าใด
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยแสนเท่านั้นเอง
อีกไม่นานอีกไม่นานยุคพระศรีอริยเมตไตร
อีกไม่นานอีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง เท่านั้นเอง